สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 29 พฤษภาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเช้านี้กันดีกว่าครับเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้กันเลย แก้แค้นหรือย้ำแค้นเจาะ 5 ประเด็นเด็ดแมนซิตี้ปะทะกับทางเชลซีนัดชิงดำแชมเปี้ยนลีกในช่วงเย็นวันนี้ โดยกันทางเป๊ป กวาร์ดิโอลานายใหญ่ของทางแมนซิตี้มีโอกาสได้แก้มือกับทางโทมัสทูเคิลกุนซือเชลซีกันอีกครั้งหลังเคยแพ้มาแล้วถึง2แมตช์ในรายการนี้แต่ครั้งนี้เป็นเกมที่สำคัญมากๆเลยนะฮะเพราะใครพ่ายแพ้นั่นหมายถึงการต้องน้ำตาร่วงเป็นได้เพียงแค่ภาพรองในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรายการนี้ โดยผลงานของเรือใบสีฟ้ากับทางสิงโตสงครามเชลซีต้องบอกเลยว่าโดดเด่นเป็นอย่างมากมายโดยเฉพาะฝ่ายหลังที่นับตั้งแต่ได้ทูเคิลเข้ามากุมบังเฉียนทีมโชว์ฟอร์มไม่อย่างดุดันจนสามารถจบซีซั่นด้วยอันดับท็อปโฟร์พวกเขาก็พร้อมจะเข้าชิงทั่วยุโรปใบโตนี้ทันที สำหรับแมตช์นี้จะบรรเลงเพลงแข้งที่สนามสตาดิโอโดดราเกาในประเทศโปรตุเกสและคอลูกหนังจะได้เห็นแท็กติกสุดเฉียบคมของทั้งสองกุนซือเพื่อจะชิงโทฟี่หูกลางใบนี้และก็นำกลับไปตั้งโชว์ในสโมสรได้อีกด้วย เรามาดูกันดีกว่านะผมประเด็นร้อนก่อนเกมนั้นจะมีอะไรกันบ้างนะฮะ เริ่มจากข้อที่ 1 ไม่มีหน้าเป้าก็หมั่นได้นะ ต้องยอมรับมาว่าทั้งแมนซิตี้และก็เชลซีเป็น2สโมสรที่สามารถใช้ผู้เล่นตำแหน่งอื่นขึ้นมาทำประตูหรือยืนเป็นกองหน้าได้อย่างสบายๆโดยที่พวกเขานั้นไม่จำเป็นจะต้องใช้หัวหอกขนาดแท้ทำหน้าที่ส่งบอลเข้าไปสู่ซุกก้นตาข่ายได้นะ สำหรับทางทัพเรือใบสีฟ้าคุณเคยกับการใช้การเล่นฟอลไนท์อยู่แล้วเพราะมีหลายเกมที่พวกเขานั้นจับหน้าเป้าอย่างทางเซอร์คิโอ อาเกียโรและก็กาเบรียล เซซุสนั่งตบยุงอยู่ในซุ้มนั่งสำรองโดยจะเลือกใช้เควินเดอบรอยกับทางแบรนโดซิวาหรือบางครั้งก็ดันฟิลโฟเดนกับทางบราฮิมเซอร์ลิงทำหน้าที่เป็นกองหน้าตัวหลอกนั่นเอง แทคติกแบบนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทางเป๊ป กวาร์ดิโอลานั้นนำมาใช้เพราะก่อนหน้านี้เขาก็ทำบ่อยสมัยกุมเมืองเฉียนเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเพียงแต่เจ้าตัวนั้นยังไม่เคยนำทีมที่ใช้ระบบนี้แล้วนักเตะสามารถช่วยกันยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนกับที่แมนซิตี้ทำได้ในฤดูกาล 2020 ที่ผ่านมา ขณะที่ทางเชลซีมีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันที่จะเริ่มต้นเกมนี้โดยใช้วิธีการ false nine แม้โทมัสทูเคิลอาจจะ เลือกส่งทิโมแวนเนอร์เป็นตัวจริงแต่ก็คงจะให้นักเตะยืนลึกนะฮะหรือไม่ก็ขยับไปเล่นทางฝั่งซ้ายโดยอาจจะใช้เมสันเมาส์กับทางคริสเตียนโพลิซิสหรือไคส์ฮาเวิร์ด ซึ่งทั้ง3คนนั้นเป็นผู้เล่นมิดฟิลด์ตัวรุก ยืนเป็นแนวรุกให้กับทางสิงห์บลูซึ่งคาดการณ์กันว่าเกมนี้จะเป็นการวัดกันที่แดนกลางและเป็นการช่วงชิงจังหวะการเล่นรวมทั้งการหาพื้นที่ว่างในการส่งบอลในแนวรุกทำประตูฉะนั้นจุดเด่นของเชลซีก็คือการเล่นสวนกลับถ้าพวกเขาทำได้เหมือน2เกมที่เจอกับทางแมนซิตี้งานนี้สาวกสิงห์คำรามเชลซีอาจจะได้เฮช่วยใบหูกลางใบใหญ่นี้ก็เป็นได้ จะมาข้อที่2ได้เวลา2ดาวรุ่งโชว์ของแล้ว โดยช่วงที่ผ่านมาได้มีการพูดถึง2ดาวรุ่งฟอร์มร้อนแรงเป็นอย่างมากมายในฤดูกาลนี้นั่นคือฟิลโฟเดนและก็เมสันเมาท์ซึ่งแน่นอนว่าหากทั้งคู่ไม่มีปัญหาการบาดเจ็บคงจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมนัดชิงในถ้วยใบโตยุโรปในวันนี้อย่างแน่นอน โดยโฟเดนนั้นนะครับผมเกิดและก็เติบโตฐานะเด็กท้องถิ่นและจะอายุครบ 21 ปีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมากลายเป็นสตาร์3คนสำคัญในแนวรุกของทางแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้โดยเป๊ปมักจะใช้งานเขามากกว่าสเตอร์ลิงเนื่องจากชื่นชมการเล่นที่ดุดันกล้าได้กล้าเสียและก็พร้อมวิ่งทะลวงไม่กลัวคู่แข่งที่สำคัญในเกมใหญ่ๆโฟเดนคนนี้พร้อมวิ่งกระชากลากเลื้อยเข้าไปทำประตูได้บ่อยครั้ง ขณะที่ทางเมสันเมาท์นั้นเป็นนักเตะที่สามารถแสดงศักยภาพได้อย่างสุดยอดเลยนะจนสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงของเชลซีได้ แม้ต้นสังกัดจะทุ่มเงินช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาไปมหาศาลกว่า 200 ล้านปอนด์หรือประมาณราว 7,600 ล้านบาทก็ตามทีในการเสริมเกมรุกแต่เมาส์ก็สามารถสอดแทรกเข้ามาอยู่ในทีมและก็เป็นผู้เล่นคีย์แมนกันอีกด้วย โดยด้วยศักยภาพของเมาส์นี้ต้องบอกเลยว่ามีความหลากหลายมากเลยนะฮะทั้งการเล่นลูกฟรีคิกที่เฉียบคมและการคอยสร้างสรรค์เกมรวมไปถึงการเชื่อมโยงเกมระหว่างแผนมิดฟิลด์กับแนวรุกซึ่งสิ่งเหล่านี้เจ้าตัวทำได้อย่างยอดเยี่ยมและนี่คือจุดสำคัญที่ทำให้เชลซีมีโอกาสปราบแมนซิตี้ได้อีกครั้งไม่ว่าผลการแข่งขันในแมตช์นี้จะออกมาเป็นอย่างไรแต่คนที่ได้ผลประโยชน์มากที่สุดก็คือแกเร็ธ เซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษเพราะทั้งสองคนนั้นคือเพชรที่ผ่านการเจียระไนมาแล้วและจะมีส่วนสำคัญต่อสิงโตคำรามในศึกยูโร 2020 นี้ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ จะมาข้อที่ 3 เตรียมความพร้อมในการดวลจุดโทษ โดยในเกมนัดชิงชนะเลิศหลายคนคงจะได้เห็นกันแล้วนะฮะว่ามันเป็นแมตช์ที่มีความตึงเครียดมากแค่ไหนฉะนั้นมีโอกาสเหลือเกินที่ทั้งสองคนหรือสองทีมอาจจะพยายามเล่นกันแบบรัดกุมยิ่งการที่ทีมจากประเทศเดียวกันมาเจอกันเองแล้วมันก็เหมือนกับว่ายิ่งรู้ไส้รู้พุงกันเป็นอย่างดีเพราะสู้กันบ่อยๆในลีก สำหรับเหตุผลนี้จึงมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่การตัดสินใจหรือว่าการตัดสินแชมป์อาจจะยาวไปจนถึงช่วงฎีกาเลยทีเดียวและในกรณีนี้สิงห์บลูเข้าใจอย่างลึกซึ้งเพราะพวกเขาเคยผ่านประสบการณ์เข้าชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีก2ครั้งและต้องหาแชมป์ด้วยการตะวันจุดโทษนั่นเอง ครั้งแรกก็คือการที่แพ้แมนยูไปในปี 2008 และอีกครั้งคือชนะบาเยิร์นมิวนิกในปี 2012 ส่วนแมนซิตี้ยังไม่เคยได้สัมผัสบรรยากาศนัดชิง แต่เรื่องสถิติการยิงจุดโทษของทีมในรายการนี้ถือว่าพอใช้ได้ เพราะพลาดไปแค่ 4 ครั้งจากทั้งหมด 11 ครั้ง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นเกมที่ดวลกับทางเชลซี โดยอาเกวโรนั้นพยายามยิงจุดโทษแบบปาเนนกาแต่ทางเอดูอาร์เมนดี้ไม่หลงทาง รับบอลเข้ามือแบบสบายอุรา และทีมก็แพ้ไปด้วยสกอร์ 1-2 ยิ่งการได้เห็นแมนยูนั้นโดนจุดโทษยาวกับทางบียาร์เรอัลในนัดชิงยูโรปาลีกยิ่งทำให้กวาร์ดิโอลาจะเป็นต้องมีการกำชับลูกทีมให้ซ้อมยิงจุดโทษไม่เว้นแม้แต่เอเดสันผู้รักษาประตูเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาดเหมือนกับทางดาบิดเดคีอานั่นเอง ต่อมาข้อที่ 4 วัดกึนเป๊ปปะทะกับทางทูเคิล นี่คือการพบกันระหว่าง2คน2คมในวงการลูกหนัง โดยทั้งเป๊ปและก็ทูเคิลนั้นต่างผ่านประสบการณ์มาโชกโชนในการคุมบังเหียน และก็ได้วัดฝีมือกันอยู่บ่อยครั้ง สมัยที่ทำงานอยู่ในประเทศเยอรมนี ต้องย้อนไปเมื่อ 7 ปีก่อนทั้งสองคนเคยมีโอกาสพูดคุยกันภายในร้านอาหารแห่งหนึ่งที่นครมิวนิกซึ่งพวกเขาได้แลกเปลี่ยนแท็กติกลูกหนังกันอย่างเมามันนะฮะมาหลายชั่วโมง โดยใช้ ขวดเกลือกับพริกไทยเป็นอุปกรณ์ประกอบฉากลองนึกภาพดูกันแล้วกันว่าแบบนี้บริกรจะกล้าเข้าไปแทรกในวงสนทนาของพวกเขาทั้งสองคนได้หรือไม่ โดยเรื่องประสบการณ์และความสำเร็จนั้นแน่นอนว่าทูเคิลเป็นรองเป๊ปหลายขุม เพราะขุนซือชาวสเปนิชคนนี้ได้แชมป์รายการใหญ่มาแล้วถึง 31 รายการรวมทั้งสเปนิชซุปเปอร์คัพกับทางคอมมูนิตี้ชิลด์ตลอด 13 ปีในอาชีพโค้ชแถมยังเคยผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ 3 ครั้ง แต่นี่คือครั้งแรกในรอบ 10 ปี พร้อมกับคว้าแชมป์ได้ 2 ครั้ง ตอนที่อยู่กับทางบาร์เซโลนานั่นเอง ขณะที่ทางทูเคิลกลายเป็นกุนซือคนแรกนะฮะที่สามารถนำทีมเข้าชิงชนะเลิศได้ติดต่อกันจาก 2 สโมสร โดยในฤดูกาลที่ผ่านมาพวกเขานั้นอดชูโทรฟี่บิ๊กเอียร์เนื่องจากพ่ายแพ้ให้กับทางบาเยิร์นมิวนิกอย่างน่าเสียดาย เรื่องของมันสมองในการวางหมากต้องบอกว่าทูเคิลนั้นมีสถิติเป็นรองเป๊ปเพราะว่า 7 ครั้งที่ผ่านมานายใหญ่เลือดกระทิงดุนั้นชนะไปถึง 4 ครั้ง ส่วนกุนซือชาวเยอรมันชนะไป 2 ครั้ง เสมอ 1 ครั้ง โดยชัยชนะของเป๊ปนั้นเกิดขึ้นในเยอรมันทั้งหมดเลยนะ ส่วนทูเคิลจากการดับซ่าได้เป๊ปไป 2 ครั้งนะฮะ หลังสุดนั้นก็คือช่วงที่เขาเข้ามาคุมเชลซี โดยสามารถเขี่ยแมนซิตี้ตกรอบรองชนะเลิศศึก FA คัพและในเกมฟุตบอลภารกิจที่พลิกสถานการณ์แซงชนะไปได้อย่างสุดยอดเลยนะ โดยการนี้บอกได้เลยว่าทั้งสองคนค่อนข้างจะรู้ไส้รู้พุงกันเลยทีเดียว ฉะนั้นหากคนใดคนหนึ่งสามารถวางแทคติกได้แบบแยบยลมากกว่า มีความเป็นไปได้ที่ทางทูเคิลนั้นจะตอกย้ำความช้ำ 3 เกมติดต่อกัน ในเส้นเดียวกันนั้นให้กับเป๊ปหรือกุนซือชาวสเปนิชจะแก้เผ็ดได้สำเร็จนั่นเอง และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 นะผม บุรุษผู้ครอบครองพื้นดิน วัดฝีเท้ากับเพลย์เมเกอร์ขั้นเทพนะ ตอนนี้สามารถพูดได้เต็มปากมาว่าอินโกโลกองเต้กับคางเควินเดอบรอยเป็น2มิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในโลกนี้ โดยได้แมตช์ทั้งคู่นี้ผ่านความเช็คความฟิตมาเป็นที่เรียบร้อย น่าจะเป็น key man สำคัญของเชลซีกับทางแมนซิตี้ในการลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งกองเต้แสดงให้เห็นมาแล้วหลายต่อหลายเกม โดยเฉพาะในแมตช์ที่ปราบเรอัล มาดริดเพราะตัดเชือก ว่าเขานั้นมีพละกำลังเหลือเฟือในการวิ่งไล่บี้คู่แข่งตรันในการตัดบอลและยังวิ่งหาพื้นที่เพื่อจะคอยสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีม ในขณะที่ทางเดอบรอยนั้นไม่ได้มีพละกำลังมหาศาลแบบกองเต้ แต่เขาก็มีมันสมองที่สุดเฉียบคมในการสร้างสรรค์เกม และยังสามารถแอสซิสต์รวมไปถึงการเข้าทำประตูเองได้อีก ซึ่งก็ถือว่าเป็นมิดฟิลด์ที่ครบเครื่องเป็นอย่างมาก 2 เกมที่ทางแมนซิตี้พบกับทางเชลซีในเกมฟุตบอลอังกฤษนั้นไปสิงห์สงครามเชลซีที่เก็บชัยเรียบวุฒโดยกองเต้ได้รับคำชม สามารถเล่นได้อย่างครบครันทั้งเกมรุกและก็เกมรับ อย่างไรก็ตามแมตช์นี้แฟนบอลทั่วโลกไม่มีทางรู้เลยนะฮะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่จอมทัพทีมชาติเบลเยียมจะร่ายมนต์เพื่อจะพลิกสถานการณ์ซึ่งสิ่งนี้คือทีเด็ดของเขาและก็มีหลายครั้งที่เจ้าตัวนั้นทำได้ไม่อย่างนั้นนักเตะคงจะไม่มีสถิติในการซัดไปถึง 6 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ในเส้นนี้อย่างแน่นอน นี่ก็เป็นการพูดถึงประเด็นร้อนก่อนเกมที่ทางเชลซีนั้นจะต้องเจอกับทางแมนซิตี้ในช่วงค่ำคืนวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับผมว่าใครนั้นจะได้แชมป์ไป และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 29 พฤษภาคม 2564 โดยชาวบ้าครั่งเชลซีครับ